สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Tuch รีวิวอีกแล้วนะครับครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมก็มีอะไรเจ๋งๆมารีวิวอีกแล้วนั่นก็คือทะแดนมันคือของเล่นคลายเครียดนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปทีละอันให้ดูว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกเลยครับมันคือ ไก่นี่นะครับมันเป็นไก่ยืดนะครับไก่ยางยืดนี่เห็นไหมมันยืดได้ทั้งตัวแล้วมันก็มีไข่ด้วย นี่ ก็ได้อยู่นะครับ ก็เวลาเราเครียดๆก็เอาไปเล่น นอกบ้านได้นะครับ นี่เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับ มานี่เลย อะไรเนี่ย เจ้าหัวดอกแดก นี่ เจ้าหัวดอกแดกสวัสดีครับผมชื่อหัวดอกแดกนี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ เหมือนพวก ตุ๊กตาติดหน้ารถนะครับมันจะดอกแดกดอกแดกดอกแดกอย่างนี้ ก็น่ารักดีครับน่ารักดี เดี๋ยวลองไปชิ้นต่อไปเลยครับ ชิ้นต่อไปมันคือถั่ว เหรอถั่วเล่นยังไงเนี่ย อ๋อมันบีบ แอะ แอะ มี3เม็ดนะครับ บีบ แกะดูอ๋อมันมีหน้าด้วย สวัสดีจ้านี่ไงมีหน้าด้วยเอาอันนี้ไม่มีหน้าแล้ว หน้าหายมีหน้าอันเดียวครับ ก็เล่นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นถั่วเขียว ไปชิ้นต่อไปเลยนะครับชิ้นต่อไปก็คือ อันนี้เป็นที่ชุดบาสนะครับ ที่ชุดบาส นี่เวลาชุดนะครับ นี่มันจะมีที่กดนะครับ ปั๊บเนี่ย เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ปั๊บโอ้ยไม่เข้า เล็งดีๆเล็งดีๆ ปั๊บเนี่ย อันนี้ก็คลายเครียดได้ดีนะครับเวลาเราไม่มีอะไรทำแล้วก็เล่นได้ นี่ ชิ้นต่อไปเลยครับชิ้นนี้เป็น รูปร่างเหมือนโทรศัพท์นะครับนี่ เป็น ไอโฟน mini เลย อันนี้เป็น ข้างในจะเป็นเกมเหมือน ให้ห่วงมันเข้าข้างในนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีปุ่มด้านหลังนะครับ2ปุ่มซ้ายขวา กดถ้ากดนี่เห็นไหม มันก็จะดันห่วงเข้าไป ดันห่วงเข้าไป นี่ไงเข้าไปแล้ว นี่เข้าด้านเดียว ด้านนี้เข้าสิ เข้าสิ เอ้า อุ้ย ไม่เข้า นี่เข้าไปแล้ว นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะดันห่วงให้เข้า เสาแต่ละเสานะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าเล่นได้คลายเครียดได้นะครับ ชิ้นต่อไปเลยก็คือ รูบิก อันนี้เป็นรูบิกเหมือนเป็นของ มีหลายสี สีแปลกตาดี ยิ่งเล่นไม่เป็นด้วย เดี๋ยวลองสักสีดู ปั๊บ นี่เอาสีฟ้า สีฟ้าจะเสร็จแล้วนี่ ปั๊บ ปั๊บ เสร็จแล้วครับ นี่ ผมทำได้สีเดียว ทำได้แค่นี้ก็บุญหัวแล้วครับ นี่ แต่ว่านี้ต้อง ใช้ สติปัญญาสักหน่อย เพราะมันก็ยากสำหรับผมนะ ก็ยากอยู่ผมก็เป็นคนเล่นรูบิกไม่ค่อยเก่ง ครับ ชิ้นต่อไปเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายมันคือ เอาให้ทาย มันคืออะไรครับ มันคือลูกข่างเบเบนะครับ เดี๋ยวลองไปเลย อันนี้เป็นที่กดยิงมันนะครับ เวลาเราใส่ มันจะมีเดือยนะครับ ยัดเข้าไปเลยแล้วปุ๊บ แล้วก็หมุน ปุ๊บ หมุนประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ลงไปก่อน วิธีเล่นก็คือกดตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ว้าว มีไฟและมีเสียงด้วย ตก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  ตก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  ปึ๊บ อันนี้ มีเพลงด้วย อีกครั้ง หนึ่ง สอง ไป นี่ มีสีเขียว สีแดง สีเงิน โอ้โห หลากสี เห็นเนี่ยก็มีไฟ อันนี้เห็นไหม กล้องไม่เห็น มันจะมีไฟวงรอบๆด้วยนะครับ ตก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  ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับของเล่นคลายเครียด อันที่ผมชอบที่สุดก็คือน่าจะเป็นตัวลูกข่างเนี่ยนะครับ มัน ไม่รู้ ผมดูแล้วมัน มีไฟมีอะไรมันล่อตามีเสียงเพลงด้วย นี่ มันสนุกด้วยครับ เวลาเล่น อันนี้ก็พวกนี้ก็ถือว่าก็คลายเครียดได้อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือนี่เลย เล่นได้ทั้งวัน อีกที นี่ ผมอยากให้ดูมากเลย ตรง รอบนอกอ่ะมันจะมีขอบ ไฟวงกลมด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับ มันจะมีขอบไฟสวยมากเลย แต่กล้องไม่น่าจะเห็น ตกครับ นี่ ครับผมก็ ของเล่นคลายเครียดที่ผมมานำเสนอวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย คลิปหน้าผมจะมีอะไรเจ๋งๆมารีวิวอีก รอติดตามชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ คลิปยังไม่จบ ผมอยากลองว่าถ้าเราปิดไฟแล้วเล่นตัวเนี้ย มันจะสวยไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาตอนนี้ผมปิดไฟดับสนิทแล้วนะครับ เริ่มกันเลย นี่ โคตรสวย อย่าตกอย่าตก ว้าว โคตรเจ๋งเลยครับ สวยมาก สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย